บ้านหลังนี้มีประวัตินะครับ
อย่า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 
อย่าเหี้ยอะไรไม่ใช่คนละรายการได้สัตว์
อะไร
อ่ะสวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับกับจารย์เก๋พารวย
ทำอะไรกันเนี่ย โอ้ยเฮียเขาจะทำงานมึงเพิ่งตื่นในเวร
อ่ะก่อนไปดูเลขวันนี้ต้องขออภัยท่านผู้ชมก่อนเลยวันนี้คอแห้งมากเลยสามวันสามคืนไม่ได้นอน
โอ้โหให้เลขอย่างเดียว
ตีดัมมี่เฮ้ยเรื่องพวกนี้ไม่ดีครับเอาไปยมุกไม่ดีนะฮะไม่ว่าจะเป็นปลาไก่ไพ่โปไฮโลลูกเต๋ากระท่อมน้ำขาวกัญชายาฝิ่นฮะ
ไม่เคยยุ่ง
ไม่เคยหยุดครับเป็นไงเราสองดอกติด
เฮ้ย
เฮ้ยไม่เอา
ก่อนจะไปหาเลขอ่ะผมดูใน เฟซบุ๊ก อ่ะ
ยังไงฮะ
เจออาจารย์คนนึง
ยังไง
เขาท่องคาถามาอาจารย์รู้จักเขาไหม
อาจารย์เมจา
เออ
นอนแนกะเรกันตาตาเนฮามแต่ไม่แกระกายอารนเนหัง โอ้ภูมิสันโตมีโหสาเก่าริกันดาดอมีโฮมีโฮมีเฮสาตัง
ไม่ใช่ไม่ใช่
เพื่อนกูเอง
โอ้เพื่อนอาจารย์เก๋เหรอ
เพื่อนจานเอง
โชว์ซะหน่อย
อาจารย์เนจาอารักัมบะกันดะกสานะเฮ นามามิหังปู ริสาโกบะโลสาเกมลีสากระบะสกะเดมบะเดเฮเฮ้โอ้ลึกกูมันฟังเพลงนี้ก่อนท่องไอ้เหี้ยนั่นน่ะแล้วคนก็ชอบกันจังเลยจาเนจาอเมกันเรกันจะบัลละปุกูไอ้เหี้ยมันจะปู้ทำเหี้ยอะไรครับลูก ดอนเดจาอเมกันเรกันเซนมาเดเฮ นามามิหัง
นั่ง
ปุ๊ชอบตรงนี้
ตรงไหนตรงไหนนะ
ปุ๊ ตรงนู้นไหมตรงนู้นตรงนู้นมี
หนูว่ามีนะ ตรงนู้นตรง
เนจากันรักสนมันได้แค่เย น้ำมามีหัง นี่ไงมาแล้วสี่
สี่สี่สี่
ศูนย์
ศูนย์
นี่
เฮียถูเป็นดีเจได้เลขไม่ขึ้นเลยจ้ะ
แปด
รางวัลสามตัวท้ายครับสี่ศูนย์แปดต่อไปจานขอสองตัวท้าย
สองตัวท้าย
สวยๆเลย
ทำไมเสียงมึงต้องตื่นเต้นด้วยวะเวลามาทำอะไรพวกนี้
ให้มันดูแบบลึกลับหน่อยไงเข้าใจปะ
ต้องได้คิด
อาจารย์เนจออาตอเจ
เฮียอาจารย์เดชอยมึงจะย้อนสอนกันแต่เฮีย อาจารย์เดจาเดอาตีทองเป็น
นามามีห้าง
เฮ้ยได้แล้ว เก้าหกเก้าหกหกเก้าเฮ้ยสวยนะ
เออ
ว่าเขาท่องมาจอเนจาอยู่ข้างในป่านนี้เฮียท่องใหญ่เลย
ปุ๊กกูกำลังฝึกลูกคออยู่
ปูกันใหญ่เลยผัวเมียข้างในปูปูกันใหญ่โอ้โหโยกไอ้ตู้เย็นโยกไอ้เหี้ย เดี๋ยวแล้วนี่
อาจารย์เห็นเฮียอะไรวะผมไม่เห็นเฮียเลย
หนึ่ง
หนึ่ง
หนึ่งเจ็ดนี่อันนี้สามตัวหน้าใช่ไหม
เออสามหน้าสามหน้า
หนึ่งเจ็ดแปด
หนึ่งเจ็ดแปดครับ
เนี่ย
ไหนหามาดิ รูปจิ้งจกจิ้งจกเจ็ด
เจ็ด
นี่
เอา
ศูนย์เจ็ด
อ่ะไปศูนย์เจ็ดเฮ้ยสวยนะเอาสรุปเลยลูกครับ
สวยนะ รางวัลสามตัวท้ายสี่ศูนย์แปดรางวัลสองตัวท้ายเก้าหก
อืม อืม
รางวัลสามตัวหน้าหนึ่งเจ็ดแปด
อืม
เลขควายจากอาจารย์เก๋นะครับศูนย์เจ็ด
แน่นอนงวดนี้ถูกแน่นอนถ้าเลขอั้นไปซื้อได้ที่กองสลากพลัสลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายโอนไวจ่ายเต็ม
เฮ้ยแล้วงวดนี้เขาคุยเอาไว้แปดสิบบาทแล้วนะ
แปดสิบบาทเสียน็อตบอกแล้วแปดสิบบาทไปละจานเก๋ไปละวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะฝากตีกระดิ่ง Smoking พันลำ Everyday ให้อาจารย์เก๋และเพจผ่ามด้วยไว้เจอกันใหม่เทปหน้าแล้วจ้า
อามาเนจออาจอเจจา
จออาจารย์เดจารย์เด นัมบามิหังปุ๊
ยัง
พาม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 